บรรยากาศเย็นสดชื่นสดใสยามเย็นนะคะ สวยงามตามากๆค่ะ ทั้งท้องฟ้าแล้วก็ ต้นไม้ แล้วก็ลมพัดเย็นสบายค่ะ สวยงามมากๆค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ท้องฟ้ายามเย็นสวยงามมากๆ บรรยากาศรอบๆบ้านค่ะ บรรยากาศรอบๆบ้าน สดชื่นแล้วก็สดใสยามเย็นค่ะ ต้นไม้รอบๆบ้านค่ะ มีทั้งโกโก้ กล้วยหอม กล้วยหอมทองค่ะ อันนี้เป็นต้นโกโก้ค่ะ แล้วก็กล้วยหอมทอง ตัดกับท้องฟ้าสดใส ปุยเมฆสีขาวๆสวยงามตามากๆค่ะ ธรรมชาติสวยงามเสมอนะคะ คำนี้พูดบ่อยมาก ธรรมชาติสวยงามเสมอค่ะ